โอเคก็ hello welcome ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Car Parking นะครับ ก็ในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวแล้วก็ สอนดาวน์โหลดนะครับผมก็แจกโปรไปด้วยนะครับ โอเคก็ ก่อนจะไปดู ผมรีวิวก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมละกันนะครับ โอเคก็ หายจากการแจกโปรไปนาน แปดเก้า เดือนนะครับ ก็ขออภัยละกันนะเออคนดูก็แบบ พี่ลิงก์อยู่ไหนครับ เออ คลิปไอ้ผม ลงไปนะก็จะอยู่ใต้คลิปนั่นแหละ เออ แต่คนดูไม่รู้ว่ากด ถูกหรือเปล่านะ เออ โอเคก็ มาเราก็มาดู อ่า ก็ยังไง รถกันนะฮะ รถมาใหม่ โอเค ก่อนจะไปดูเดี๋ยวเราก็จะมาดูที่นี่นะครับผม เวอร์ชัน สี่จุดแปดจุดหนึ่งสี่จุดแปด นะครับผม ก็เวอร์ชันล่าสุดอ่ะนะ โอเค รถมาใหม่ก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่นี่ไอ้ปกคลิปของผมก็จะเป็นคันแรกนี้นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวคันสุดท้ายไอ้ขาวๆเนี้ย เออ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับ โอเคก็ ไป ก่อนอื่นเรา อ้าว ไม่ใช่ละ โอเค เราจะมาดูรถคัน อ่า คันนี้ใช่ปะ เออ รถก็จะประมาณนี้นะ เออ มีอยู่ มีอยู่ร้อยห้าสิบห้าคันนะ โอเค ก็ ไม่เยอะ ไม่น้อย แล้วก็เยอะมากกว่าเดิม โอเค อ่ะนะ เนี่ยก็จะเป็นคันนี้นะครับผมผมทำปกคลิปนะ โอเค ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวก็จะไปลองรถคันนี้กัน คือผมจูนแล้วแหละ เออ อัดคลิปไปแล้ว แต่แบบ คลิปมันไม่ดีก็เลยมาอัดใหม่ โอเค ก็ นะ คือผมก็แต่งอะไรไปเยอะละ อ่า เดี๋ยวไปฟังเครื่องกันนะครับผม อ่า โอเค ก็คือแบบ โปรตัวนี้ก็สามารถ อ่า แต่งอะไร รถ อ่า ตำรวจได้ อ่า บันทึกอะไรได้ก็ประมาณนี้นะครับผม เออ เนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูมาใหม่ อ่า ของมาใหม่นะ อ่า ไอแต่งมาใหม่ก็จะประมาณนี้นะครับผม คนดูก็สามารถเลือกใช้ได้แบบ ไม่อั้นนะครับผม เออ แต่ไวรัสก็เข้าเยอะอยู่นะ เออ ใครเล่นโปรนะ เออ ผมและคนหนึ่ง โอเค คนออนในเซิร์ฟไทยก็จะประมาณร้อยสี่คนนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดู map ใหม่กันนะครับ อ่ะ โอเค ก็ มาใน map แล้วนะ เสียงรถก็จะประมาณนี้นะ ไม่รู้ว่า แรงหรือเบา เออ เขาพอดีว่าผมไม่ได้เสียงหูฟังนะ เออ มันเป็นไมค์แบบตัดเสียง ในมือถือไปเลยนะ เออ ได้ยินแค่เสียงผมแบบพูดนี้แหละ แต่ผมไม่ได้ยินเสียง เอ้ย อะไรบักบักบัก <laughs> โอเค ก็จะมี map มาใหม่นะครับ เออ อัปเดตใหม่นั่นแหละ ก็จะเป็นตรงนี้เลยนะ เมื่อก่อนมา มันก็จะเป็นแบบเขาเรียกไง เป็นตึกแล้วก็เป็นรั้วอะไรนะ โอเค นี่คนดู ก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่าก็เป็นสถานีตำรวจ นะเออคือถ้าใครอยากจะแต่งรถตำรวจอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม เออเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวรถคันนี้ด้วย คือมันเปิด ท้ายรถนี่เออคนดูก็น่าจะเห็นกันแล้วละมั้ง อ่าเดี๋ยวผมให้ดูเครื่องกันนะฮะ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับผม เฮ้ย แล้วคือแบบเอาจัดนะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาบินดูตึกใหม่นะว่ามันจะเป็นยังไงและจะสวยหรือเปล่า อ่าอันนี้มัน โอ้ยนี่ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะมาดูว่ามันสวยหรืออะไรยังไงก็ โหลดมาเล่นกันนะครับเออก็โหลดมาลองกันเอาขึ้นไปไม่ได้อีกโอ้โหกี่ชั้นวะเนี่ย โอเค ก็จะ ประมาณนี้นะเออ ไม่รู้ว่าอัปเดตอะไรมาใหม่บ้างอ่ะคือผมไม่ค่อยจะได้ดูข่าวเรื่อง Car Parking นะเออเพิ่งกลับมาเล่นเนี่ย คือแบบหายไปนานก็เลยแบบเออ คนดูคือแบบไม่นานๆลงคลิปทีก็แบบขออภัยเป็น ทุกๆครั้งที่ผมลงคลิปนะฮะเออคือแบบ งานการมันเยอะแล้วก็แบบไม่ค่อยว่างด้วยเออก็ขออภัยละกันนะตรงนี้ก็มานานแล้วใช่ปะตรงเนี้ยเออถ้าได้ยินเสียงหมาก็ขออภัยละกันนะเออพอดีหมามันหมาที่บ้านผมมันโหดนะนะเออโอเคเนี่ยคนในเซิร์ฟประมาณนี้กี่คนอะ สิบเก้าคนเออคือคือแบบเยอะอยู่นะ นี่เสียงรถก็จะประมาณนี้นะครับผม คือแบบ อืมรถก็แบบ โหดอยู่คือผมจะไม่แข่งนะพอดีว่าแบบไม่ค่อยจะแข่งนะนะ ชอบ ขับรถเล่นนะครับผม เฮ้ยหน้ารถมันไปซะแล้วอ่ะ เออเดี๋ยว ถ้าวันไหนว่างเดี๋ยวผมก็จะมาแต่งรถพวก ที่มาใหม่หรือว่าคันเก่าๆอะไรก็ว่าไปนะเออ จะฝึกแต่งให้มันสวยๆนะครับผมบางทีอาจจะเป็นแบบ แบบในอนาคตอะไรเงี้ยเออโอเคก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผมใครอยากจะลองดูว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะก็กดลิงก์ใต้คลิปกันได้นะครับผมเออ ก็จะหน่วงๆนิดนึงอะนะ โอเค อ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมละกันนะครับก็ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า แต่ ตอนนี้คือยังไม่จบนะ ถ้าใครอยาก รู้วิธีดาวน์โหลดหรือว่าอะไรยังไงก็ ไปดูกันเลยนะครับโอเคก็ ไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันเลยนะครับผมโอเคก็มาถึงขั้นตอนดาวน์โหลดแล้วนะครับผมก็ก่อนอื่นทุกคนก็กดลิงก์ใต้คลิปผมนะผมเดี๋ยวผมก็ทิ้งไว้ใต้ description นะครับผมเออทิ้งไว้แหละเออโอเคก็กดเข้ามาที่ Google แล้ว ทุกคนกดเข้าลิงก์ใต้คลิปผมก็จะมาเว็บนี้นะครับ ก็กดดาวน์โหลดไปนะครับผม ก็ไม่ได้ยากอะไรนะ ถ้าเน็ตใครแรงก็จะเร็วนะ เออ ถ้าเน็ตใครช้าก็จะรอนานนิดนึงอะไอ้คำว่าเหลือสองชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงนี่คือมันไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะ โอเคก็ อ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมละกันนะครับผม สอนดาวน์โหลดก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายนะครับ